อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มารีวิว เจ้าเครื่องดื่มนะครับ จากอเมริกาวันนี้ มี2ตัวด้วยกันคือV8 Original และก็ V8 Spicy Hot นะครับ วันนี้มี2รสชาติ ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังเหมือนเดิมเลย แล้วก็ผลิตจาก ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ผมสงสัยมากเลยไอ้เจ้า Spicy Hot เนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้วก็กระป๋องหนึ่ง มีปริมาตร163 มิลลิลิตรนะครับ เป็นเครื่องดื่ม น้ำผักเนาะ 100% เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ 0% ไม่มีไขมันเลย 0% เลย แล้วก็คอเลสเตอรอล 0 โซเดียม 450 นะ 450 มิลลิกรัม แล้วก็โพแทสเซียม 320 ส่วนคาร์โบไฮเดรต 7 กรัมนะครับ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นไฟเบอร์ 1 กรัม มีวิตามินซี 80% มีเหล็ก 2% แล้วก็แคลเซียม 2% แล้วก็วิตามิน A 25% นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า2สูตรนี่ก็มี โภชนาการเหมือนกันเลยนะครับ โภชนาการเท่ากัน ส่วนผสมก็คล้ายกันเลย ก็ยังไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลอง ไปชิมกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ เรามาเริ่มที่ เจ้ารสชาติ original ก่อน โอ้มีไอออกมาด้วย โอ้โหกลิ่นเหมือน ซอสอะแล้วก็ข้นมากด้วยอะ กลิ่นเหมือนซอสที่เขาเอาไว้ใส่ปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู โคตรเค็ม โคตรเค็มอ่ะ แล้วกลิ่น มันกลิ่นเหมือนน้ำผักอ่ะ ก็มันเป็นน้ำผักเนาะเป็นน้ำผักจริงๆนะมันเค็มมากเลย โอ้โห มีแต่รสเค็มอะครับ สุดยอดเลย โอเคนะ เดี๋ยวลอง ไอ้เจ้าทีเด็ดของเรา ไอ้เจ้า Spicy Hot ทีเด็ดมากเลย อยากรู้มากเลยมัน Spicy Hot ไง Spicy Hot ครับ ไอ้ทีเด็ดของเรา โห มันเผ็ดจริงๆคุณ มันเค็มเหมือนไอ้ตะกี้เลย แล้วก็มันเผ็ด แต่มันเผ็ดต่อท้ายอ่ะ กินเข้าไปนะ มันเผ็ดจริง ส่วนผสมก็คล้ายๆกันด้วย แต่มันเผ็ด มันเผ็ดตามตูดจริงๆนะ ลองไปหาชิมกันดูแล้วกัน มันเผ็ดจริงๆ เหมือนเอาน้ำเค็มๆอะไรมาใส่พริกอ่ะ แปลกมากเลย ลองไปหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ไอ้พวก ของที่เขานำเข้าอะไรเงี้ยนะครับ ว่าเป็นของอเมริกาเนาะ ลองไปชิมดูแล้วกัน ขอบคุณที่ ดูแล้วก็ติดตามครับ ขอบคุณครับ